เธอแป๊บนึงนะ ฉันอ่านคอมเมนต์ไม่ทัน ฉันขอข้ามคอมเมนต์แต่ฉันอ่านอยู่นะ อยากรู้ว่าเมื่อคืนตอนพี่นิต้าตอบคำถามเสร็จแล้วคุยอะไรกับพี่นิดา เออคุยอะไรกับพี่นิดาก็แบบอ๋อดีใจโล่งอ๋อเล่าให้นิดาฟังว่า เพลงในหูฟังที่เขาเอามาใส่อะเป็นเพลงโอ้นางสาวไทย เออคุยกับนิดาว่าเอ้ยเมื่อกี้เพลงที่ฟังเป็นโอ้นางสาวไทยแล้วก็ถามนิดาแบบเมื่อกี้ดีไหมเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย อยากเห็นมงชัดๆจังนี่ยังไม่มีเวลาเห็นมงชัดๆเลยตอนเนี้ย ยังไม่มีเวลาได้นั่งดูเลย นิต้ามาพร้อมกับการปิดตำนาน ใช่ปิดตำนานทุกอย่าง พูดไทยชัดมากปลื้ม เธอ แค่หน้ามันไม่ได้เฉยๆเข้าใจปะ ฉันก็คิดว่าฉันหน้าไทยนะกลับบ้านกี่โมงคะกำลังกลับค่ะพี่เอมเก็บของไว้หมดแล้วแต่ว่า เพื่อนนั้นจะมาช่วยเก็บของก็เลยนั่งรอนางอยู่นางอยู่ข้างล่างแล้วเดี๋ยวลงไปกินข้าวมันไก่กันก่อน อยากกินข้าวมันไก่มนเทียนกันเปล่าอร่อยมากเลยนะ ตรงที่โรงแรมมนเทียนริเวอร์ไซด์ก็คือวิวดีเหมือนกันนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนเนาะเก็บของเก็บของแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดเย็นนี้สะดวกอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาไลฟ์กันอีกรอบนึงนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจมากเลยนะคะแล้วก็ฝากติดตามนะคะนิต้า มานิตา ดวงคำ ฟาร์มเมอร์คนนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะไปก่อนนะ